สวัสดีค่ะกุ๊กไก่พรนพรัตน์หานสุจินนะคะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่ภารกิจพิชิตหุ่นสวยปีที่ สาม กับ Nature Gift นะคะจะทำให้คุณหุ่นดีมั่นใจภายใน แปด สัปดาห์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้วล่ะค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครติดตามกันมาตลอดค่ะ จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทีมสีฟ้าของเราค่ะ ตอนนี้เหลือสมาชิกเพียงแค่ สี่ ท่านเท่านั้นนะคะ ส่วนทีมสีส้มค่ะ ยังคง ห้า ท่านเท่าเดิมโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะคะ ขอย้ำกติกาก่อนละกันนะว่าอย่าลืมค่ะกติกาของเราจะมีการคัดออกนะคะหนึ่งท่านด้วยกันค่ะ ทุกๆสัปดาห์นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นหนึ่งสาวที่ลดน้ำหนักได้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ทีมของตัวเองเนี่ยทำภารกิจแพ้ในแต่ละสัปดาห์นั้นๆนั่นเองค่ะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าทีมสีฟ้าหรือว่าทีมสีส้มใครนะคะที่จะลดน้ำหนักได้น้อยที่สุด และทีมไหนจะแพ้กันไปด้วย สาวๆเป็นยังไงคะวันนี้พร้อมไหม พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เออและสีฟ้าล่ะวันนี้เหลือสี่คนแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค พร้อมกันขนาดนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราพาสาวๆไปชั่งน้ำหนักกันก่อนเลยค่ะ
Ooh la la, ooh what a feeling. Ooh la la, the clouds are smiling. 옛날 옛적 언니들과 계모에게 몹시 구박받던 그녀 이름 맘도 몸도 착한 신데렐라. 어느 날 밤에 무도회 입적 저쪽 다니다가
เอาล่ะโอ้โห หลังจากที่เรานะคะ ไปชั่งน้ำหนักกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ละคนคะแต่ละคนคะก็คงจะได้ลุ้นๆกันแล้วนะคะ ว่าใครที่ทำน้ำหนักลดไปบ้างเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่ในมือกุ๊กไก่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะทั้งน้ำหนักที่ลดไปแล้วก็การคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งไขมันแล้วก็ปริมาณน้ำในร่างกายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ทีมสีฟ้ากันก่อนละกันนะคะ เอ็น หนึ่ง ค่ะยุ้ยค่ะลดน้ำหนักไปได้นะคะ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็น สอง ค่ะ แอมค่ะ ลดไปได้นะคะ สามจุดสอง กิโลกรัมค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เอ็น สาม ค่ะ เอ็น สาม อิ๋วนั่นเองนะคะ ลดไปได้นะคะ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มาต่อที่ เอ็น ห้า นะคะ เอ็น ห้า จูบี้ของเรานะคะ ลดไปได้ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักรวมของทีมสีฟ้าที่ลดไปได้นะคะ ห้าจุดห้า กิโลกรัมค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูสีส้มกันบ้างดีกว่านะ สีส้มของเราค่ะ เอ็น หก เอ ค่ะ ลดไปได้นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็น เจ็ด นะคะ แก้มนวลค่ะ น้ำหนักลดไปนะคะ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น แปด ลูกแก้วนะคะ ลดไปได้นะคะ สาม กิโลค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็น เก้า ค่ะ ตีน่านะคะ ลดไปได้ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และปิดท้ายที่ เอ็น สิบ นะคะ คุณโอ๊ตค่ะ คนนี้นี่มาแปลกค่ะ เพราะว่าไม่ลดค่ะ แต่เพิ่มนะคะ เพิ่มไปนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ เพิ่มมาอีก ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราคงจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าทีมสีฟ้าคนที่น้ำหนักลดน้ำหนักได้น้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง นั่นเองเอามาด้านหน้านิดนึงนะคะนี่แล้วก็ทีมสีส้มค่ะ หนึ่งสาวของเรามาแปลกที่สุด คุณโอ๊ตค่ะน้ำหนักขึ้น โอ้โห สองสาวของเรานะคะ มีสิทธิ์ค่ะที่จะตกรอบทั้งสองคนเลย เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร ดังนั้นนะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะ สีฟ้าต้องเอาชนะให้ได้เพื่อช่วยให้สมาชิกของเรายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนสีส้มค่ะ เหมือนกันค่ะ ต้องเอาชนะให้ได้นะคะ เพื่อให้สมาชิกของเราครบ ห้า คนเหมือนเดิม ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่ากติกาของเราและภารกิจของเราคืออะไรกันค่ะ
I go by the name of C L of twenty-one. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh, you better get yours, 'cause I'm getting mine.